พูดถึงเรื่องของการรักษาในปัจจุบันก็มีแบบแผนการรักษาต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบัน ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกมีอยู่มากมายหลากหลายแขนง แต่ละศาสตร์ก็เน้นการรักษาในรูปแบบต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้ทาง 10 อันดับก็จะแนะนำการรักษาที่บ้างก็แปลก บ้างก็สยิว บ้างก็สยองปะปนกันไปนะคะ ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย อันดับ 8 การบำบัดโดยการใช้โคลน ก็ในมณฑลเหลียวหนิงนะคะ ทางตะวันออกของจีน ทางนี้มีความเชื่อกันว่าโคลนซึ่งมีแร่ธาตุปนอยู่ สามารถลดทอนและบรรเทาอาการปวดจากโรคไขข้ออักเสบ การบาดเจ็บสมองจากการกระแทกเป็นต้น ผู้ค้นพบคุณสมบัติในการเยียวยารักษาโดยโคลนเป็นชาวกรีกโบราณนะคะ โคลนที่มีหลายชนิดต่างๆกัน แล้วแต่สารบำรุงสุขภาพที่มีอยู่ในพืชและดินที่สั่งสมกันมานับร้อยร้อยปี ในบริเวณที่เป็นแหล่งโคลน ซึ่งโคลนคุณภาพจะเป็นโคลนที่มีแร่ธาตุและสารที่ได้จากพืชละลายอยู่ โคลนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดเป็นแหล่งโคลนคุณภาพอยู่ที่เมืองเนสฮัสติงประเทศออสเตรีย ว่ากันว่าโคลนที่นี่มีสารปฏิชีวนะธรรมชาติรวมอยู่ด้วย และยังมีวิตามินแร่ธาตุสารอินทรีย์ที่มีประโยชน์อื่นๆในปริมาณมากสำหรับการแก้ไขอาการป่วยด้วยโคลนบำบัดยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะว่าแก้ได้อย่างไร มีแต่เพียงทฤษฎีที่ว่าสารที่อยู่ในโคลนและมีประโยชน์นั้นน่าจะซึมผ่านผิวหนังและเข้าไปสู่กระแสเลือดที่อยู่ทั่วร่างกาย และในส่วนของใยประสาทที่อยู่ชั้นนอกๆของผิวหนังก็อาจได้รับการกระตุ้นจึงทำให้เกิดประโยชน์ต่อระบบประสาททั้งหมด โคลนที่แห้งติดอยู่กับผิวหนังยังช่วยเพิ่มการชำระล้างผิวหนังของร่างกายให้สะอาด และทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ การหมุนเวียนโลหิตที่ดียิ่งขึ้น และช่วยในการขับเหงื่อให้กับร่างกายด้วย คุณสมบัติของการใช้โคลนบำบัดจึงคล้ายๆกับการได้ออกกำลังกาย ค่ะ หรือว่าที่กระบือชอบแช่โคลน เพราะเหตุผลประการชนี้นะ ซึ่งเพิ่มเติมจากพฤติกรรมในการควบคุมอุณหภูมิ ไปค่ะ แช่โคลนกัน ผิวจะได้สวยๆนะ อันดับ 7 การใช้เหล็กในของผึ้งมาต่อยรักษา ค่ะ ก็เป็นเรื่องของการรักษาบำบัดด้วยผึ้งบำบัดนะคะ จะแบ่งการรักษาออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน 1. การใช้เหล็กในของผึ้งมาต่อยรักษาโดยตรง แบ่งเป็น 2 ลักษณะ แบบแรกคือต่อยตรงจุดกดเจ็บ หรือ trigger point ซึ่งก็คือจุดที่เรากดแล้วมีความรู้สึกเจ็บนั่นเองค่ะ หมายถึงจะนำผึ้งมาต่อยตรงบริเวณที่เรารู้สึกปวด กดแล้วจะเจ็บแป๊บๆ รู้สึกเหมือนมีก้อนอยู่ เช่นกลุ่มอาการปวดต่างๆ ปวดหัวไหล่ ปวดเข่า ปวดเอว ปวดขา ไมเกรน รูมาตอยด์ เกาต์ ก็ว่ากันไปค่ะ แบบที่ 2 คือต่อยตามจุดบนเส้นลมปราณ ใช้หลักการต่อยเหล็กในผึ้งลงบนจุดที่ใช้ในการฝังเข็มนะคะ ซึ่งจะนำมารักษาในกลุ่มอาการ เช่น ไมเกรน รูมาตอยด์เป็นต้น 2. การใช้พิษแห้ง ในการรักษาโดยการใช้พิษแห้งจะใช้หลังจากการต่อยผึ้งหรือกรณีที่ผู้ป่วยไม่ประสงค์ต่อยผึ้ง วิธีการใช้พิษแห้งจะใช้ร่วมกับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อให้เกิดการผลักพิษแห้งเข้าไป ช่วยบรรเทารักษาบริเวณที่มีอาการปวดต่างๆ เช่น ปวดส้นเท้า ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดข้อศอก ปวดข้อมือเป็นต้น 3. การใช้พลาสเตอร์พิษผึ้งหรือยางผึ้งจะใช้ในการรักษาหลังจากต่อยผึ้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษามากขึ้น มักจะใช้รักษาโรคต่างๆ เช่น ต้องการเลิกบุหรี่ ปวดข้อศอก ปวดส้นเท้า ต่อมน้ำลายอักเสบเป็นต้น อันดับ 6 มัจฉาบำบัด ฟิชสปาหรือมัจฉาบำบัด รูปแบบหนึ่งของสปาด้วยวิธีการวารีบำบัด โดยการใช้ปลาการารูฟา บางแห่งอาจจะใช้ปลาชนิดอื่น โดยการทำธุรกิจฟิชสปานั้น คล้ายกับการเลี้ยงปลาในตู้เลี้ยง มีบ่อบำบัด และมีระบบน้ำวนเพื่อทำความสะอาดของน้ำด้วย ปัจจุบันก็ได้รับความนิยมจากหลายประเทศนะคะ อาทิประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทย ซึ่งปลาก็จะกินเซลล์ผิวหนังส่วนที่ตายไปแล้วเป็นอาหาร ผลช่วยรักษาโรคผิวหนังของผู้มาบำบัด โดยขจัดเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพหรือผิวที่เป็นสะเก็ด รวมทั้งแบคทีเรียเชื้อราที่เรามองไม่เห็น กระตุ้นปลายประสาทและเซลล์ใหม่ กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ปรับสภาพผิวเท้าที่หยาบกระด้างให้นุ่มนวลยิ่งขึ้น อีกทั้งเป็นการผ่อนคลาย สบายกายสบายใจ และสบายเท้า ใครเคยลองแล้วจั๊กจี้ดีไหมคะ อันดับ 5 เต่าบำบัด ค่ะ ก็เป็นการจับเต่าเทอราพินนะคะ เพื่อใช้ในการบำบัด โดยเชื่อกันว่าการสัมผัสของเต่าสามารถรักษาอาการโรคปวดคอ หรืออาการปวดเมื่อยร่างกายอื่นๆได้ ซึ่งการรักษาดังกล่าวมีขึ้นในเมืองที่ห่างจากกรุงพนมเปญไปประมาณ 20 กิโลเมตร ความเชื่อในเรื่องพลังบำบัดเหนือธรรมชาติของสัตว์ต่างๆ เช่น เต่า วัว และงู มีอยู่อย่างแพร่หลายในกัมพูชาค่ะ ก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะคะ อย่าลอกเลียนแบบ อันดับ 4 แมงป่องบำบัด หญิงสาวที่อยู่ในรูปนะคะ ก็ทำการรักษาบำบัดตามตำนานแบบจีน โดยใช้แมงป่องที่ตายแล้วนะคะ ไปวางไว้บนใบหน้า การบำบัดเช่นนี้จะมีอยู่ในเมืองจีนัน เมืองหลวงของมณฑลชานดง ทางตะวันออกของจีน ซึ่งหลายคนก็ให้การยอมรับนะคะสำหรับการรับประทานแมงป่อง จะช่วยบำรุงร่างกาย บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และเป็นยาโป๊หรือยาปู่ ยาโดสำหรับสุภาพบุรุษ ความเชื่อนี้ไม่ได้มีเฉพาะในหมู่คนจีนเท่านั้นนะคะ แม้กระทั่งคนไทย ชาวไต้หวันและชาวเกาหลี หรือชาวญี่ปุ่น รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านของไทย อย่างลาว เขมร เวียดนาม ก็มีความเชื่อเช่นเดียวกัน ในประเทศจีนมีภัตตาคารแมงป่องโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งอาหารในร้านจะทำด้วยเมนูแมงป่อง โดยเฉพาะส่วนใหญ่ชาวจีนจะนำแมงป่องมาประกอบอาหาร ให้มีสรรพคุณทางยาได้หลายชนิด เช่น ตุ๋นยาจีน ดองเหล้า เข้ายาสมุนไพร ทอด อบ ปิ้ง และย่างเป็นต้นค่ะ ประเทศในแถบตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาก็เชื่อว่าพิษของแมงป่องช่วยบำบัดรักษาโรคมาลาเรีย หรือแนวโน้มในอนาคตเราอาจจะใช้พิษแมงป่องเพื่อใช้เป็นยาแก้ปวดแทนมอร์ฟีน ซึ่งก็ได้มีการนำพิษของแมงป่องไปทำการทดลอง และปัจจุบันก็อยู่ในช่วงของการทดลองและนำมาศึกษาวิจัย อันดับ 3 ผลวอลนัทกับการรักษาโรค ก็มีการรับการบำบัดตามตำนานแพทย์แผนโบราณนะคะ โดยใช้ลูกวอลนัทแปะอยู่บนตา พร้อมทั้งมอกซาที่ลุกติดไฟที่ตาและในรูหู นอกจากนี้ผลของวอลนัทยังมีประโยชน์อีกมากมาย เป็นผลไม้ที่ช่วยป้องกันมะเร็ง ลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ช่วยลดน้ำหนัก เพิ่มกระบวนการเผาผลาญพลังงาน ป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันความจำเสื่อม ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม ลดความตึงเครียด ช่วยให้นอนหลับสบาย บำรุงเชื้ออสุจิให้แข็งแรง และช่วยชะลอวัยค่ะ อันดับ 2 กินกบเป็นๆ แก้ปวดท้องและไอ ชาวจีนวัย 66 ผู้นี้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านของเมืองชางราว ในมณฑลเจียงซี ทางตะวันออกของจีน เขากินกบเป็นๆค่ะ ทั้งนี้ก็มีที่มาจากที่ว่า เมื่ออายุราว 20 เศษ ลุงแกก็มีอาการปวดบริเวณช่องท้อง และไออยู่เป็นประจำ กระทั่งได้รับคำแนะนำจากผู้เฒ่าของหมู่บ้าน ให้กินกบ ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าที่จะกินกบสดๆ ที่ดิ้นอยู่ในมือ แต่เมื่อได้เห็นผู้เฒ่าหยางจับกบตัวหนึ่งกลืนเข้าปากไปสดๆ กลืนตามลงไปบ้าง2ตัว หลังจากนั้นเขากินกบสดๆเป็นเวลา1เดือน อาการเจ็บท้องและไอของเขาก็หายไปในพริบตา ไม่เคยกลับมาเจ็บท้องและไออีกเลย และนอกจากกบต้นไม้เป็นๆแล้ว ยังเพิ่มหนูเป็นๆ ลูกหนูตัวแดงๆ และกบเขียวเข้ามาเป็นอาหารรักษาโรคอีกด้วย ซึ่งถ้าใครมีอาการก็ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากแพทย์นะคะ เพื่อความปลอดภัย อันดับ 1 สปางูคลายเครียด ค่ะก็ปิดท้ายกันด้วยวิธีการบำบัดสุดสยิวนะคะ สปางูคลายเครียด บัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู ลูบได้คลำได้ หรือเปล่านะคะ ก็เป็นสปาเมียงู สปางูบำบัดเพื่อความคลายเครียด ก็ได้รับความนิยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางยุโรป ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ โดยมีความเชื่อที่ว่าการสัมผัสทางกายภาพกับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้ผ่อนคลายได้ดี มีความเชื่ออย่างปักใจว่าหากคนสามารถก้าวข้ามความระแวงสงสัยได้ เขาจะพบว่าการสัมผัสทางกายภาพกับสัตว์เลื้อยคลานดังกล่าว ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ ขนาดของงูที่ใช้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของการนวด งูที่มีขนาดใหญ่จำเป็นสำหรับการนวดกล้ามเนื้อ ซึ่งตึงเครียดที่ลึกลงไป ส่วนงูที่ตัวเล็กลง ส่งผลให้เกิดอาการวิว สยิวกิ้ว ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ซึ่งทั้งนี้งูที่นำมาใช้ให้บริการจะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ และคาดว่ามันคงจะอิ่มแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำพวกมันมาให้บริการ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ความรู้สึกสยิววาบวิว มันจะกลายเป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่มากเกินไป สู่ขั้นที่เรียกว่ากลัวแล้วจ้า หัวใจวายได้เลยนะคะ คิดดูนะคะแบบโอ๊ยกำลังฝันแบบฟินๆมีงูมารัดนึกว่าจะเจอเนื้อคู่นะคะ แต่ที่ไหนได้ดันเป็นพี่งูตัวเป็นๆมารัดเข้าให้ <laughs> ตัวใครตัวมันนะจ๊ะค่ะก็เป็นวิธีการรักษาที่แปลกแหวกแนวนะคะ บ้างก็สยิวบ้างก็สยองนะคะคละเคล้ากันไป แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยรับการบำบัดหรือรักษาวิธีการทางเลือกแบบไหนกันบ้าง แชร์ให้ฟังกันบ้างสิคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไร ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปอ๋อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีจ้า